วันนี้และในนามพี่น้องชาวจังหวัดลำปางในวันนี้จะได้มอบของที่ระลึกนะครับ ให้กับทางท่านหลายสมัยนะครับ ท่านยังได้ดำรงตำแหน่ง รัฐมนตรีนะครับ อีกหลายตำแหน่ง ครับ พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระราชจินดานายก
Labhantatthe padakkhiṇe.
ตั้งจิตที่ เรียนเชิญท่านพินิจวางพวงมาลัย
ท่านผู้ว่า
เชิญท่านผู้ว่า
Pūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ วิวัชชันตุ สัพพะโรโค สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโร โรโค วินัสสะตุ ราโย สุขี ทีฆายุ ติ อายุ วัณโณ สุขัง สัญญะเต พรหมจาริโน
โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการศึกษา ในการที่จะพัฒนาหาความคนเกาะคา ที่จะได้มีสิ่งที่จะให้ชาวโลกได้มากรุณามาเป็นประธาน ในพิธีวางศิลาฤกษ์อาคารอันสำคัญซึ่งเป็นประวัติศาสตร์ ซึ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ก็ขอกราบขอบพระคุณท่านอีกครั้งหนึ่งครับขอขอบพระคุณครับ
เพื่อเป็นการขอบคุณนะครับ เชิญแม่บ้านนะ ครับต้องขอขอบคุณทุกภาคส่วนที่มีส่วนเกี่ยวข้อง เงินทองก็เอาใส่ได้นะครับ ครับไม่มีอะไรก็ถอดออกจากมือจากเรื่องอธิษฐานจิตได้เลย ท่านรองผู้ว่าฝ่ายกรม
ก็นี่ท่านก็จะเอาแบบเคลื่อนไหวได้นะตัวใหญ่ ได้
<laughs>